ตุ้ย
ฝากบอกให้ใครเปิดโลโก้ไว้ให้หน่อยได้ไหม
นี่อ่ะ ไว้
ผมไม่รู้ผมเริ่มเป็น
พร้อมนะ
พร้อมไหมพี่
อ่ะของอาร์ตได้นะเรียบร้อยนะโอเคค่ะ
ค่ะ
อยากให้ทั้งท่านพูดถึงรายการ Dance Your Fat Off นิดนึงค่ะว่ารายการนี้ให้อะไรกับผู้แข่งขันแล้วก็คนทางบ้านบ้าง
ค่ะ รายการ Dance Your Fat Off นะคะเต้นเปลี่ยนชีวิตก็อย่างชื่อรายการเลยค่ะรายการนี้จะทำให้คนที่เข้ามาแข่งขันเนี่ยนะคะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองไปเลยอย่างที่เห็นชัดๆเลยก็คือน้ำหนักตัวลงแน่นอน
พี่ยศครับพี่ยศขอเจอที่ มอนิเตอร์ครับพี่ยศ พี่ยศ
เข้ามา
โปรเจคเตอร์ครับพี่ยศ
หรือว่าพี่โอเค
ได้ไหม
โอเค
ไม่เป็นไรเข้าได้ไหม
บอกเขาอย่าเพิ่งพูดได้ไหม
พี่ยศเปิดโปรเจคเตอร์ผมหน่อยเลย
บอลบอกเขาอย่าเพิ่งใช้เสียง
โลโก้
เก็บเสียงอยู่
อ๋อ ทำอะไร
อยากได้ปีนึงนะ อยากได้ปีนึง
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะโอเคครับพร้อมครับ
ค่ะรายการ Dance Your Fat Off นะคะเต้นเปลี่ยนชีวิตค่ะก็อย่างกับชื่อรายการเลยค่ะคนที่เข้าแข่งขันนะคะที่ทั้ง 12 คนเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนเห็นแน่ๆเลยก็คือน้ำหนักที่ลดลงการเต้นที่ดีขึ้นมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นแล้วก็เราคิดว่าแต่ละคนเนี่ยเขาใจสู้มากขึ้น
ใช่แล้วนะครับก็ใครที่ได้ชมเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้แข่งขันนี่เหมือนเป็นฮีโร่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมทางบ้านนะครับที่อาจจะมี อะไรอย่างเงี้ยอยากจะลดจริงๆแล้วมันไม่ใช่ยากเลยว่าตั้งใจจริงๆเนี่ยทำได้และสุขภาพที่ดีก็ตามมา
ค่ะ
นอกเหนือจากสุขภาพที่ดีความมั่นใจที่ดีนะคะแน่นอนความสำเร็จค่ะมันมาจากความมั่นใจค่ะเวทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากสุขภาพแล้วค่ะความมั่นใจมันเป็นเรื่องที่ต้องสร้างด้วยตัวเองค่ะดังนั้นเวทีนี้มอบให้เรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิตจริงๆความมั่นใจแล้วอะไรมันก็ดีค่ะต้องยอมรับว่าทุกคนในวันนี้กับวันแรกที่เดินเข้ามาเนี่ยต่าง
ใช่
และที่สำคัญครับทุกคนมีความพยายามครับแล้วก็พัฒนา active ตัวเองในแต่ละ week ทุก week ครับไม่ว่าใครจะได้แชมป์หรือใครจะตกรอบแต่ทุกคนชนะใจตัวเองและชนะใจคนอื่น
สำหรับแชมป์คนที่ได้เป็นแชมป์นี่คือแบบว่าตรงใจกับที่เราลุ้นกันไว้หรือเปล่าคะมีใครลุ้นกันไว้หรือเปล่า
โอ้โหก็จริงๆแล้วมันตอบไม่ได้นะคะว่าใครจะได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันยังต้องตัดสินกันด้วยน้ำหนักตัวของเขาเองแม้ว่าเขาจะเต้นดีแค่ไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับโจโจ้เนี่ยเขาสร้างความประทับใจให้กับพวกเรามาโดยตลอดเลยเพราะแบบอย่างรอบสุดท้ายเนี่ยมันรู้สึกแบบ ตื้นตันแล้วมันรู้สึกแบบมันเต็มอิ่มกับโชว์ของเขาจริงๆ
คือมันเฉือนกันแค่นิดเดียวจริงๆเนอะเรียกว่าจุดทศนิยมเนี่ยจริงๆแล้วใครได้ ก็ดีนะครับแต่ว่าแต่ก็อย่างที่บอกแต่คนเองก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็
ในมุมของการเต้นของทุกคนเนี่ยก็ชนะใจทุกคนเลยเพราะว่าเราเห็นความตั้งใจจริงๆนะคะของทุกคนว่าเตรียมพร้อม
เดินไปถึง
ตั้งแต่วีคแรกเลยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกรายการนี้น้ำหนักนะคะความสำคัญซึ่งให้ความสำคัญกับน้ำหนักด้วยแล้วก็การแสดงอารมณ์ด้วยก็เรียกได้ว่าความตั้งใจของทุกคนก็นำพาสู่ความสำเร็จ
ก็โจโจ้มีการพัฒนาครับแต่ละ week เนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลากับโชว์ครับถ้าเทียบตั้งแต่ week แรกถึง week สุดท้ายเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทำให้เราได้ตื่นเต้นกับทุกโชว์
ฝากเชิญชวนให้คนทางบ้านติดตาม
พี่แมนพูดแทนเลยนะ
โอเค สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ดู Dance Your Fat Off มาโดยตลอดนะคะ ในสัปดาห์สุดท้ายนี้ค่ะ สัปดาห์ชิงชนะเลิศห้ามพลาดจริงๆกระพริบตาก็ไม่ได้เลยนะคะ เราไม่ทราบหรอกค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศและได้เงินรางวัลทั้งหมดไปนะคะ ต้องติดตามดูให้ดีค่ะ เพราะว่าบางครั้งคะแนนมันเฉือนกันแค่จุดทศนิยมเท่านั้นเองต้องดูค่ะห้ามพลาดค่ะ
ฝากติดตามซีซั่นหน้าเลยค่ะ
สำหรับนะคะคนที่ดูอยู่นะคะ แล้วดูแล้วอยากจะมาแข่งขัน ดูแล้วเกิดแรงบันดาลใจ อยากจะเอาชนะใจกรรมการพวกนี้ให้ได้นะคะ ไม่หวั่นว่าอ้วนขนาดไหนเต้นเป็นไม่เป็นไม่รู้ค่ะ มาพัฒนากันได้นะคะพบกันซีซั่น2แน่นอนค่ะ
แล้วเขาจะจ้างเราไหม
ก็คิดว่านะ
ถ้าไม่จ้างนี่เดี๋ยวฉันจะไปอ้วนฉันจะเป็นอ้วนเองฉันทำตัวอ้วนขึ้นมา
จะดีนะ
ต้องจ้างเราไหม
ไม่มีใครเยอะเท่านี้แหละ
ชอบอ่ะชอบ
ขอภาพข่าว
พี่จะโปรยจะโปรย
ก็ตรงนี้แหละ
ห้ามตัดช่วงนี้ออกเด็ดขาด ห้ามตัดช่วงนี้ออกเด็ดขาดฉันจะรับไปล้วงน้องเหรอ
โอ้โห ชีสง่ามาก
ภาพนิ่งภาพนิ่งนะ แล้วก็ภาพนิ่งไหนนะ
ทำไมนั่ง ต้องไปไหนบ้าง ทำน้องใช่ไหมทำน้องใช่ไหมไม่ดีเหรอ
เขายิงหมดแล้วใช่ไหมคะ เขายิงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ ไปก่อนนะคะ
เหรอ
เอกกี้กลับบ้านเอกกินไป เอกมาเวลานอนแล้ว
น้องมันจะเข้าแล้วนะ เต็มตัวจะดี
วันก่อนก่อน
นะ ช็อปนะช็อป
หล่อมาก